สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังช่อง Channel by การอยู่ค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะเรียกได้ว่าเป็นแอปพลิเคชันใหม่เลยก็ไม่ใช่นะคะ เรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันเก่าค่ะ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชันที่ไว้ใจและถูกกฎหมายค่ะ นั่นก็คือเงินทันเดอร์หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์เนี่ยเป็นของธนาคารนะคะ SCB หรือว่าไทยพาณิชย์นั่นแหละ ร่วมมือกับ Abacus นะคะ นั่นก็คือ SCB Abacus หรือว่าในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเอง ได้ผุดแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์มาเกือบ 2-3 ปีแล้วค่ะ แต่หลายๆคนโอดครวญถามว่า เอ๊ะเขากู้ยังไง ไว้ใจได้ไหม แล้วก็เขามีสินเชื่ออะไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะแอดมินนำเสนอสินเชื่อที่มีชื่อว่าสินเชื่อตั้งหลักนั่นเองค่ะ จากธนาคาร SCB นะคะ หรือว่าเงินทันเดอร์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยว่าสมัครยังไง โหลดยังไง และขออย่างไร บอกได้เลยว่ามีหลายๆคนทำแล้วกู้ง่ายมากนะคะ แล้วก็ได้เงินชัวร์เงินเร็ว แต่ต้องทำตามขั้นตอนแบบไหน เดี๋ยววันนี้เรามาเผยข้อมูลกันเลยดีกว่าค่ะ หลายๆคนนะคะอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะคะสำหรับแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็น Nano Finance อันดับแรกของธนาคารไทยพาณิชย์เลยก่อนนะคะ ก่อน5ให้ Money และ5ให้ Money ก็ได้ปิดลงไปแล้ว เปลี่ยนเป็น Phoenix นะคะ ก็จะมี Abacus เนี่ยแหละค่ะ หรือว่าที่เรียกกันว่าเงินทันเดอร์นี่แหละ เป็นตัวแรกของธนาคารไทยพาณิชย์เลยนะ ที่ให้กู้ออนไลน์นะคะ กู้ผ่านแอปพลิเคชันเนาะ หลายๆคนนะคะถามว่ากู้ยากไหม ไม่ยากนะคะ ก็คือโหลดง่ายๆก่อนตอนอันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องไปดาวน์โหลดค่ะ โหลดแอปเหมือนที่เราโหลดเกมโหลดอะไรปกตินั่นแหละ แต่ต้องขอจำกัดไว้เลยว่าได้เฉพาะ Android นะคะ ย้ำว่าโทรศัพท์ระบบ Android เท่านั้น ส่วนระบบ iOS ยังไม่ได้ค่ะ Android ก็เป็น Android ที่มีการอัปเดตแล้วนะคะ แอดมินไม่แน่ใจว่า 6.1 หรืออะไรอันนี้ขออภัยถ้าเกิดว่าไม่ถูกต้องนะแต่ว่าไปดาวน์โหลดมานะคะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย อันดับที่2ต้องทำอย่างไร เราจะต้องมีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ก่อน เมื่อก่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ต้องมีธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนเลยนะ ไปเปิดที่สาขาค่ะ เพราะว่าไม่แนะนำเปิดออนไลน์ เพราะเปิดออนไลน์ไม่ success อันนี้คือเจอด้วยตัวเองนะ <laughs> ไม่ success ค่ะ ไปเปิดที่บัญชีที่สาขาก่อนเลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ เพียงแค่เอาเงินเนี่ยเข้าบัญชีไว้ ไม่จำเป็นต้องทำ ATM ก็ได้ ถ้าเกิดเรานะคะ ไม่อยากเสียตังค์ตรงนั้นนะก็เป็นเปิดบัญชีฟรีค่ะ จากนั้นก็ให้ธนาคารค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน SCB Easy เป็นแอปของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ไว้ในมือถือเลย ผูกกันไว้เรียบร้อยแล้วก็มาทำการสมัครได้เลยค่ะ นะเมื่อเรียบร้อยทั้ง 2 แบบนะคะ คือมีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์และได้ลงแอป SCB Easy เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเงินทันเดอร์นะคะ ดูดีๆนะว่าเงินทันเดอร์เป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ ดูโลโก้แล้วก็ดูความชัวร์นะ ถ้าเกิดแอปพลิเคชันที่ถูกกฎหมายจะต้องไม่เรียกเก็บเงินหรือว่าค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ฟรีตลอดอายุการใช้งานนะคะ มาค่ะใครที่สามารถสมัครได้บ้าง เรามาดูคุณสมบัติกันเลยค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ สัญชาติไทยค่ะ อายุตั้งแต่ 20 ปีถึง 57 ปีนะคะ บุคคลทั่วไปค่ะที่มีรายได้จากงานประจำหรืออาชีพอิสระนะคะ ที่ต้องการเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพเปิดร้านค้า หรือว่าหมุนเวียนธุรกิจและอื่นๆค่ะ ข้อต่อมาค่ะ กรุณาศึกษาข้อมูลนะคะ หรือว่าข้อกำหนดเงื่อนไขที่เพิ่มเติมนะคะของธนาคารไทยพาณิชย์หรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ต้องใช้อะไรยื่นในการยื่นกู้ก็ต้องศึกษารายละเอียดให้ดีค่ะ ข้อมูลนะคะ ประเภทบัตรประชาชนต้องเตรียมไว้เลยค่ะ เมื่อคุณสมบัติครบแล้วเรามาดูค่ะว่าสิ่งที่ต้องใช้ในการยื่นกู้มีอะไรกันบ้างเตรียมความพร้อมเลยนะ โทรศัพท์ที่ใช้ลงแอปเงินทันเดอร์ค่ะจะต้องมีนะคะแอป SCB Easy อย่างที่แอดมินได้เกริ่นตอนหัวไว้แล้วนะ จะต้องเป็นของผู้ที่จะกู้เท่านั้นนะคะ e-statement ค่ะ ข้อต่อมาคือ e-statement นะคะ ย้อนหลัง 6 เดือนได้มากกว่า 1 ธนาคาร เรามีบัญชีธนาคาร 2-3 บัญชีธนาคาร เราก็สามารถใช้ e-statement ได้ค่ะ บางคนถามว่า e-statement คืออะไร แอดมินขยายความหน่อย e-statement เนี่ย ปกติเราจะเป็น book bank นะคะ นั่นก็คือสมุดฝากใช่ไหมแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเราเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใช้ผ่านแอปกันหมดเลยนะธนาคารเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า e-statement ค่ะนั่นก็คือ book bank นั่นแหละแต่ว่าเป็นในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ง่ายๆค่ะของแต่ละธนาคารมีสอนไว้ใน YouTube นะคะอยากรู้ว่าการดาวน์โหลด e-statement ของธนาคารไทยพาณิชย์อยากรู้การดาวน์โหลด e-statement ของธนาคารกสิกรอะไรเงี้ยไป search ดูค่ะจะมีใน YouTube สอนนะว่าต้องทำอย่างไรที่สำคัญจะต้องมีอีเมลก่อนเลยเพราะว่า e-statement ย้อนหลังเนี่ยเวลาเราเข้าไปขอในแอปพลิเคชันเนี่ยในแอปเงินของเราเนี่ยนะคะเขาก็จะส่งไปที่ อีเมลของเราจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์ถ้าไม่ดาวน์โหลดก็สามารถแคปหน้าจอนะคะให้ตรงได้ แคปไปเลยนะคะแล้วก็เก็บไว้ในโทรศัพท์จะได้เวลาเราอัปเดต statement เนี่ยเราอัปโหลดเนี่ยมันจะได้ง่ายนะคะข้อต่อมาค่ะนอกจากจะมี e-statement แล้วจะต้องมีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ประเภทออมทรัพย์สำหรับผู้ที่ จะต้องใช้รับเงินกู้นะคะหรือสำหรับลูกค้าที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ประเภทออมทรัพย์นะคะสามารถไปเปิดและขอใช้บริการแอป SCB Easy ได้ที่สาขาของทุกๆสาขาของธนาคารไทยพาณิชย์เลยนี่เห็นไหมแอดมินบอกแล้วว่าเปิดออนไลน์ไม่ success นะไปเปิดที่สาขาและให้เขาทำผูกกับแอปพลิเคชันให้อันนี้ง่ายที่สุดค่ะ เมื่อทั้งเงื่อนไขและคุณสมบัติเราเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ statement เรียบร้อย e-statement นั่นแหละเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันค่ะแอปพลิเคชันจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดค่อยๆกรอกนะคะจะมีเอกสารให้กรอกว่าอาชีพหรือว่า ข้อมูลส่วนตัวของเรารวมไปถึงบัตรเลขบัตรธนาคารเลขบัตรประชาชนค่ะขออภัยแล้วก็เลขบัญชีธนาคารนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็จะ แอปนะคะมันก็จะลิงก์ไปทางที่SCB Easy ให้เรายอมรับว่า SCB Easy เนี่ยเรายินดีที่จะผูกกับบัญชีธนาคาร SCB ไหมเพราะว่าเวลาเขากู้เงินหรือว่าเงินกู้ผ่านแล้วค่ะเขาก็จะชำระผ่านโอนมาที่บัญชีเราเนี่ยแหละแล้วเวลาเราชำระคืนก็ชำระผ่าน SCB Easy เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อมูลนะคะค่อยๆกรอกไม่ต้องรีบนะที่สำคัญเน้นเลยว่าเลขบัตรประชาชนจะต้องถูกต้องรวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ค่ะต้องตรงนะเพราะว่ามันจะมีการขอเลข OTP นะมันจะได้ส่งกลับมาได้อย่างรวดเร็วค่ะแอดมินไม่สามารถทำให้ดูได้นะเนื่องจากว่าแอดมินเป็นระบบ iOS นะคะไม่ก็เลยไม่ได้ลองให้เดี๋ยวรอแอดมินซื้อโทรศัพท์มาอีกเครื่องนึงนะเดี๋ยวจะมาทำให้ดูค่ะมาดูอัตราดอกเบี้ยนะคะอัตราดอกเบี้ยก็อยู่ที่ 2.79% ต่อเดือนนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะวงเงินกู้ได้ 50,000 บาทเลยนะคะสำหรับ 1 ท่านเท่ากับ 50,000 บาทเลย ที่สำคัญค่ะสำหรับเงินกู้ 50,000 บาทสินเชื่อตั้งหลักแล้วนะคะผ่อนได้ตั้ง 15 เดือนรวมไปถึงนะคะนอกจากจะผ่อนได้ 15 เดือนแล้วเนี่ย อนุมัติไวภายใน 24 ชั่วโมงอีกด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเข้าไปสมัครเลยเพราะว่าแอปนะคะเป็นแอปภาษาไทยนะค่อยๆกรอกที่สำคัญนะคะกรอกเลขบัตรประชาชนให้ถูกต้องและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเลขโทรศัพท์หมายเลขโทรศัพท์เพราะจะมีเลข OTP ส่งกลับมานะคะมันจะได้ความชัวร์และแน่นอนค่ะตัวอย่างนะคะก็จะมีให้เห็นค่ะสมมุติว่าเราขอยืม 10,000 บาทนะคะก็จะมีการชำระคืนเท่าไหร่นะคะแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่เป็นระยะเวลาทั้งหมด 15 เดือนค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะไม่มีค่าธรรมเนียมการใช้วงเงินสินเชื่อเลยสักบาทนะคะไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมอากรสแตมป์ใดๆเลยเพราะฉะนั้นแอปถูกกฎหมายเขาไม่เก็บนะคะถ้าเกิดแอปผิดกฎหมายเขาจะมีบอกว่าค่าทำสัญญาค่าโน่นค่านี่ต้องโอนมาก่อนอันนี้ลบทิ้งได้เลยค่ะเป็นแอปผิดกฎหมายนะคะส่วนข้อมูลไม่ต้องห่วงค่ะเพราะว่าเป็นอยู่ภายใต้ของธนาคารแห่งประเทศไทยกำกับดูแลและธนาคาร SCB เป็นผู้ดูแลถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนข้อมูลของเราถ้าสมัครแล้วไม่ผ่านเขาลบข้อมูลทิ้งนะคะรวมไปถึงใครหลายๆคนถามว่าถ้าเกิดสมัครแล้วไม่ผ่าน ทำไมถึงไม่ผ่านนู่นนี่นั่นที่สำคัญกาดอกจันโตๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะนั่นก็คือเครดิตบูโรค่ะถ้าติดแล้วไม่ผ่านแน่ๆนะคะใครที่มีคำถามนะคะอยากจะสอบถามหรือว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับปัญหาการใช้แอปนะคะติดต่อสอบถามได้เลย ที่เงินทันเดอร์ได้เลยนะคะมีเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไว้ให้รวมไปถึงนะคะที่แฟนเพจของเงินทันเดอร์นะคะ Money Thunder ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อให้พร้อมเลยข้างใต้นี้นะคะหรือว่าเป็นบริษัท SCB Abacus ค่ะนั่นก็คือไทยพาณิชย์นั่นแหละ ติดต่อสอบถามได้ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับการใช้แอปหรือว่าการลงทะเบียนการลงข้อมูลต่างๆนานาที่ในการขอยื่นกู้นะคะ แอดไลน์ไปได้เลยค่ะที่ @moneythunder นะคะ @moneythunder แอดไลน์คุยกับเขาได้เลยค่ะสำหรับใครวันนี้นะคะที่มีปัญหาคำถามหรืออะไรข้องใจก็สอบถามได้ข้างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบให้หรือถ้าเกิดว่าแอดมินไม่ตอบสักทีก็เข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะชื่อเดียวกับชื่อช่องได้เลยค่ะนั่นก็คือ Channel by การนะคะเดี๋ยวจะมีเข้าไปตอบใน inbox ให้ค่ะแล้วก็แอดมินฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะคะนั่นก็คือช่องชีวิตติดทนายค่ะในแฟนเพจชีวิตติดทนายเช่นกันใครมีคำถามใครมีปัญหาเกี่ยวกับด้านกฎหมายนะคะปรึกษาฟรีค่ะอย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจพี่ๆทีมทนายและเดี๋ยวมีพี่ๆทีมทนายคอยตอบคำถามให้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าที่สำคัญเลยระบบการเงินจะดีต้องอยู่ที่เราก่อนเนาะสำหรับวันนี้แอดมินไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ